สวัสดีครับอ่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะ
สวัสดีครับ เม้าท์มันส์คันปากนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะช่องทางในการรับชมมีอะไรยังไงบ้างฮะ
มีหลากหลายเลยนะครับ สามารถติดตามคอนเทนต์สนุกๆของเราได้ที่ Big Bear Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel แฟนเพจ Facebook นะครับ หรือจะเป็น Instagram รวมถึง TikTok ตอนนี้เรามีทุกช่องทางเลยไปกดไลค์
น่ะ
กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆของ Big Bear Channel ของเรานะครับ
อ่ะวันนี้พบกับเต๋าทีวีพูลครับ
โอมเอกภพครับ
อ่ะคุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะสเปรย์นะฮะเขาบอกว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียเลยคุณผู้ชมนะนั่นก็คือ Armor Egg by Kenzen นั่นเองนะฮะ
ครับ
พ่นครั้งหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของบ้านนะฮะก็สามารถที่จะดูแลด้วย Armor Egg ได้พ่นครั้งหนึ่งสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้สามสิบวันนะฮะเพียงเอาผ้าเนี่ยบางๆหรือกระดาษทิชชู่เช็ดบางๆเขาก็จะตัวน้ำยาจะเคลือบนะฮะผิวเอาไว้และทำให้เชื้อโรคและก็แบคทีเรียไม่มาเกาะนะคุณผู้ชมนะฮะห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ในรถต่างๆก็ต้องสะอาดนะฮะ
ครับ อืม ครับ
บ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงคนแก่แล้วก็มีเด็กนะฮะหรือว่าไม่มีแต่ว่าเราอยู่กันเองเนี่ยเราก็ต้องสะอาดด้วยเช่นเดียวกันดูแลด้วยความถูกสุขลักษณะด้วย Armor Egg ครับ
ครับวันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะครับชุดมีนาเลิฟหนึ่งกับเลิฟสองนะฮะมีนาเลิฟหนึ่งซื้ออามาเอขนาด หกสิบมิลลิลิตร ครับปกติราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทครับวันนี้ราคาพิเศษเลยครับจ่ายเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและยังแถมฟรีแบบ refill ไปอีกหนึ่งแท่งนะครับส่วนอีกโปรหนึ่งสุดคุ้มนะครับมีนาเลิฟสองครับซื้ออามาเอขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปกติราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับวันนี้จ่ายโปรสุดคุ้มเพียงราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะฮะและจะแถมฟรีอาร์ เอขนาด หกสิบมิลลิลิตร และแบบ refill ไปด้วยอีกหนึ่งแท่งนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ย้ำอีกรอบนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกมีของใคร
เมื่อวานนี้เลยคุณแม่กับเวที Miss Grand International นะครับปีนี้ก็ถือว่าเมื่อวานนี้
อืม อืม อืม
ชุดว่ายน้ำนะแล้วก็มีชุดราตรีด้วย
อืม ราเต้
อ่าทำว่า
ราเต้
หลายประเทศควักของดีของเด็ดออกมา
อืม
คุณแม่บอกเป็นไง
เขาใช้คำว่าควักเลยเหรอ
ควักเลย
ควักนี่มันสำหรับทิฟฟานี่นะควักเออเขาบอกว่าโชว์
อ๋อเหรอ โชว์ละการอาโชว์เมื่อวานนี้
โชว์ เมื่อวานไปดูมาคุณผู้ชมนะฮะรู้สึกว่าจัดจัดที่อะไรนะ อะไรวะไปมาแล้วไม่ลืม
อ๋อโชว์ดีโชว์ดีซี
ลืม โชว์ดีซี
อ่า
นะฮะโชว์ดีซีนะคุณผู้ชมนะฮะก็ไปตั้งแต่
ครับ
ห้าโมงนะฮะเข้าฮอไปก็พี่ณวัฒน์ก็มารับให้พาไปนั่งข้างหน้าเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยก็รอบแรกก็จะเป็นชุดราตรีบรรยากาศก็จะเนิบๆนิดนึงนะฮะไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากมายก็
ครับ อ๋อนี่
ก็เราก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่านางงามที่สวยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนางงามประเทศประเทศเดิมๆนะฮะ
ครับ
อย่างประเทศอาร์เจนตินาบราซิล
อ่า อ่า
นะฮะประเทศเอ่อแล้วก็ในอันนี้ของลาตินอเมริกานะฮะ
ครับ
แล้วก็ ยู เอส เอ นะฮะแล้วก็เม็กซิโก แล้วก็อาร์เจนตินาบราซิล แล้วก็ประเทศอะไรอ่ะพวกโดมินิกันรีพับลิกอย่างหมู่เกาะอย่างเงี้ยโดมินิกันรีพับลิกนะฮะปัวโตริโกประเทศแบบ
อืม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  อืม
เจ้าแห่งนางงามมาเจ้าแห่งขาอ่อนน่ะ
ครับ
ประเทศพวกนี้ไม่ค่อยผิดหวังส่วนทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อย ก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่มันหวือหวามากสักเท่าไหร่ก็มีแค่เด่นๆอยู่อันเดียวก็คือเช็กรีพับลิก
อืม อืม
มีแค่เช็กนะฮะส่วน นางงามยุโรปกับนางงามลาตินนี่จะเลยแตกต่างกันเลยนะ
ยังไงคุณแม่
คือนางงามลาตินเนี่ยทำการบ้านมาดีมากเลยเสื้อผ้าหน้าผมชุดนะฮะแล้วก็ศึกษาข้อมูลของเวทีมิสแกรนด์มาเยอะแยะมากมายเลยก็เลยรู้ว่าเจ้าของก็ชอบแบบไหน
อ่า ครบเลย ครับ
ส่วนนางงามทางยุโรปเนี่ยก็จะเน้นแบบว่าเรียบร้อยนะฮะจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะฮะ
อืม ครับ
ชุดราตรีก็เหมือนเป็นงาน prom
อืม
นะฮะส่วนในฝั่งของแอฟริกาเนี่ยนะฮะแอฟริกาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นเคนยานะฮะโดดเด่นนะฮะทำการบ้านมาเก่งเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งเอเชียเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าหลักๆอยู่มีประมาณไม่เกินห้าประเทศนะฮะ
มีประเทศไหนบ้างคุณแม่
ที่โดดเด่นเลยนะฮะนั่นก็จะเป็นอันดับหนึ่งน่าจะเป็นอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์นะฮะไทยนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดพี่เต๋าไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขออภัยด้วยญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่นอกนั้นก็ก็ยังก็ยังไม่ได้แบบว่าพุ่งพุ่งสักเท่าไหร่
โดดเด่นมาก อ่า
นะฮะแล้วก็ พอรอบชุดราตรีเสร็จเสร็จไปปั๊บเพราะชุดราตรีเนี่ยมันจะโชว์ความสวยของผู้หญิงในรอบชุดราตรีเนี่ยนะฮะ
ครับ
งานปักงานติดเพชรนะฮะ
อืม
แล้วก็งานลูกไม้เอ่ยงานขนนกเอ่ยอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะง่วงนอนนิดนึงพอรอบชุดราอ่าชุดว่ายน้ำหรือ
อืมครับ ครับ
swim swimming suit competition เสร็จปุ๊บเนี่ยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนก็ตื่นกันทั้งฮอแล้ว
ฮือฮาเลย
คือฮาเลยนะฮะ
ครับ
ชุดว่ายน้ำก็จะเป็นชุดอ่าเป็น one piece นะฮะ
ครับ
เป็น one piece ซึ่งบางคนก็ใส่เป็น one piece เต็มตัวบางคนก็ไปทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็น two piece แต่มันก็เป็น one piece อยู่นะฮะลายไม่แน่ใจว่าเป็นลายผ้าขาวม้าหรือเปล่า
อืม เขาว่าเป็นแบรนด์ MGI
MGI นั่นแหละแต่ว่าเป็นลายผ้าขาวม้าไม่แน่ใจหรือเปล่าเพราะว่ามันมองแล้วพี่เต๋าไม่แน่ใจว่าเหมือนเหมือนผ้าขาวม้า
ครับ อืม
นะฮะแบรนด์ MGI นะคุณผู้ชมนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยที่โดดเด่นในเรื่องของชุดว่ายน้ำเลยเนี่ยเอาแบบว่าเด่นจริงๆเลยเนี่ยนะฮะเท่าที่จำได้แล้วกันนะฮะ
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยเอาแบบกินรอบวงมีแค่สองประเทศ
มาปุ๊บรวบไปเลย
สองประเทศก็คือหมายความว่าตรงคอนเซปต์มิสแกรนด์เลย
อ่า
นั่นก็คือ ยู เอส เอ
อ่ะอเมริกาครับ
นางงามจากสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมนะฮะมาเป็นไดนา
ครับ
รอสมาเลยนะฮะ
ครับ
Miss USA นะฮะอีกหนึ่งคนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นม้านอกสายตาแต่เขาก็มาโดดเด่นในรอบชุดราตรีแล้วและไม่น่าเชื่อว่าชุดว่ายน้ำเขาจะทำได้มันมากเลยทีเดียว
อ่า ครับ
นั่นก็คือนางงามจากโคลัมเบีย
โคลัมเบีย
ถูกต้องฮะ
สองประเทศนี้แม้ว่ากินรอบวงเลย
ถูกต้อง กินรอบวงนะฮะโอ้โหทั้งเต้นทั้งอะไรชุดเชิ้ตนี่มันกว่ามันเกินคาด
มันโดดเด่นยังไงคุณแม่ อ่า
มันเกินกว่าที่เราคาดเพราะว่ากระแสเขาไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่พอขึ้นเวทีปั๊บเนี่ย
อืม ปุ๊บ
ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าก่อนว่าเกินคาด เราไม่ได้หวังกับเขาไงแต่เขาทำดีเกินคาด
อ๋อ พอมาปุ๊บโอ้ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้
ถูกต้องนะฮะ
อ่า
ส่วนนางงามฝั่งเอเชียนี่นะฮะก็จะมีประเทศไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียงานนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าฝั่งเอเชียเนี่ยมีกระดูกเบอร์ใหญ่สองเบอร์ขวางเราอยู่
อ่า
นั่นก็คืออินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์นะฮะ
ฟิลิปปินส์
แล้วก็ที่โดดเด่นอีกหนึ่งคนก็คือเวียดนามนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาทางนางนางงามฝั่งฝั่งแอฟริกาใต้เนี่ยก็จะเป็นเซาท์แอฟริกา
อืม
นางงามฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็มีอีกประมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง ประเทศถ้าพี่เต๋อก็จำไม่ได้นะฮะเพราะว่าการใส่ชุดว่ายน้ำเขาจะดูเรื่องของรูปร่างแล้วก็ความกระชับของกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็หุ่นที่เป็น
อืม
beauty queen นะฮะว่ามีอกเอวสะโพกที่มันสมส่วนไหมนะฮะแล้วก็มีเซลลูไลท์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม อื
อืมนะฮะแต่ก็เมื่อคืนก็จบลงได้ด้วยดีส่วนขวัญใจนางงามเนี่ยก็น่าจะเป็นประเทศสกอตแลนด์เพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะอืมนะฮะ
ม ครับลูกสาวคุณแม่
เอาสิบคนสุดท้ายชุดว่ายน้ำโดยส่วนตัวนะฮะ
ครับ ยังไงคุณแม่
ก็น่าจะเป็น ยู เอส เอ เช็กรีพับลิกนะฮะฟิลิปปินส์นะฮะอินโดนีเซียกี่ประเทศแล้ว
ครับ สาม
เฮ้ยเกินแล้ว
เอาใหม่แม่ เอาเริ่มใหม่อย่าบอก
ฟิลิอ่าอเมริกา
ครับ
เช็ก
อ่า
ฟิลิปปินส์
อ่า
อ่าอินโด
ครับ
แล้วก็สิบคนนะอันนี้ไงนี่ไงแล้วก็แล้วก็น่าจะเป็นเอ่อโอ้โหชุดว่ายน้ำอือหือมันมีหลายคนที่มันชุดว่ายน้ำแล้วมันดันเด่นอย่างเช่นบราซิลกับอาร์เจนตินาเนี่ย
อืม อืม
นั่นก็น่ากลัว
ครับ
บราซิลโคลัมเบียบราซิลอาร์เจนตินาโคลัมเบียนะฮะแล้วก็เอ่อเซาท์แอฟริกาเนเธอร์แลนด์ยังให้อยู่นะยังได้อยู่นะฮะเนเธอร์แลนด์เออสวีเดนไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้แหละค่ะจำได้แค่นี้แหละค่ะนี่ก็เป็นน่าจะเป็น
อ๋อ ครับ อืม
top หนึ่งในนี้น่าจะมีใครสวมมงสักคนหนึ่งนั่นแหละค่ะอืมนี่แหละค่ะ
อ๋อ โอ้ แต่ว่าเมื่อวานนี้ทำไม ยู เอส เอ คนพูดถึงเยอะมากเลยคุณแม่
ก็มันเกินคาดเขาเกิน
เนาะ ทั้งชุดราตรีทั้งชุดว่ายน้ำเลยใช่ไหมคุณแม่
อืมเกินคาดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับรอบ
ครับ
preliminary นะฮะเดี๋ยววันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ด นี้นะฮะจะเป็นรอบ final แล้วที่จะตัดสินกันสำหรับการประกวด
อืม
มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็จะได้ทราบกันว่าสาวงามจากประเทศไหนจะคว้ามงกุฎสายสะพาย
ฮะ
และก็ปฏิบัติภารกิจต่างๆ ร่วมกับนะครับองค์กรมิสแกรนด์ภายใต้คอนเซปต์ยุติสงครามและความรุนแรงทุกรูปแบบแต่คาดว่าปีนี้คงจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของรณรงค์
อืม
Stop โควิด สิบเก้า กันนะครับต้องรอลุ้นกันนะฮะรอบ
ฮะ
final เวลา สิบเก้านาฬิกาวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
อ่ะนะฮะ มีข่าวอะไรต่อไหมหรือจบก่อน
เดี๋ยวพักเบรกกับคุณแม่ครับ
พักก่อนนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคุณผู้ชมนะสเปรย์นะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะฮะอาร์เมอร์เอกตัวน้ำยานำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นใจเอ๊ะอยู่ในรถก็ไม่รู้จะว่าจะมาติดโควิดหรือเปล่าและไอ้ฟัน
อืม ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็เยอะด้วยนะฮะคุณพกอาร์เมอร์เอกเข้าไปนะคุณผู้ชมแล้วก็ฉีดพ่นแล้วก็เช็ดเบาๆนะฮะตัวยาจะเคลือบไว้สามสิบวันเลยทีเดียวนะฮะป้องกันเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ฆ่าเชื้ออื่นๆด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้นะครับ มีนา Love หนึ่งและ Love สองนะครับ Love หนึ่งคือซื้ออามาเอขนาด หกสิบมิลลิลิตร ครับ ปกติเนี่ยนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะฮะ วันนี้จ่ายเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และจะแถมฟรีแบบ refill ไปอีก หนึ่ง แท่งนะครับ ส่วนอีกโปรหนึ่งครับ โปรมีนา Love สองครับ ซื้ออามาเอนะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปกติราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท คุณผู้ชมครับ วันนี้จ่ายโปรสุดคุ้มเพียงราคาพิเศษ หนึ่ พันสองร้อย บาทเท่านั้น และจะฟรีอาร์ เอ ขนาดนะครับ หกสิบมิลลิลิตร และอ่าและแบบ refill ไปอีก หนึ่ง แท่งนะครับ สนใจก็โทรได้เลยครับ เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก กับ อาร์ เอ นะครับ
ฮะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ